สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ก็ทั่วประเทศ วันนี้มาพบกับลุงพลคนเวียงจันทร์อีกแล้วครับ เราจะพามาชมนะครับ ช่วงเวลางานนะครับ ที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ตัวนี้ที่สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ เขตบ้านธาตุหลวง บ้านฮ่องแก แล้วก็ไม่แน่ใจครับ ตรงนี้เป็นตึกธาตุหลวงสแควร์นะครับ เป็นตลาดหรือว่าเป็นศูนย์การค้าธาตุหลวงมากนะครับ ตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงธาตุหลวง และด้านขวาก็คือเป็นปั๊ม ปตท. นะครับ ตรงนี้เรามาจากทางเส้นทางหัวขัวนะครับ ถ้าเราตรงไปก็คือจะไปสนามหลวง หรือว่าไปหอธรรมสภา หรือไปหอสภา แล้วก็ไปธาตุหลวงนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเราก็จะไปเขต เขาเรียกว่าบ้านเวียงเจริญ แล้วก็แยกออกไปต่อไปที่หลัก 5 ดงโดก ดอนหนู แล้วก็ตรงไปใส่เลนทางเลข 13 ใต้นะครับ ถ้าเราไปด้านซ้ายจะไปทางเตสีนะครับ ทางเตสี เส้นทางดอนกอย หนองไฮ เลี้ยวซ้ายตรงไปสารคาม ออกไปด่านมิตรภาพสากลแห่งที่ 1 นะครับ เวียงจันทน์หนองคายนะครับ สะพานมิตรภาพ อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ รถมาก เยอะมากนะครับ เห็นนี้ประมาณตอนเช้าช่วงประมาณ 7 ถึง 9 โมงนะครับ ก็จะรถติดมากๆ เลยนะครับ เขตนี้ แล้วก็ช่วงเวลาตอนเย็นก็คือประมาณ 4 โมงหา 6 โมงครับ หรือ 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานี่รถจะเยอะมากนะครับ รถติดกันเยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตอนเช้าก็คือไปทำงาน ไปโรงเรียน ไปศึกษานะครับ ส่วนตอนเย็นก็คือตอนเลิกนะครับ เลิกงาน เลิกโรงเรียนอะไรต่างๆ ก็จะมาทางนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ดงโดกอะไรที่อยู่ในเมืองก็จะเที่ยวเส้นทางเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดไฟเขียวแล้วนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นอยู่ในรถคันนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ไป เพราะว่ามันค่อนข้างแบบไฟแดงแล้วรถข้างนั้นก็ยังพากันม่นนะครับ ภาษาบ้านๆ ก็คือยังม่น ยังขยับมาอยู่ เขาเรียกว่าไม่ปฏิบัติกฎจราจรนะครับ วิ่งมาซิ่งมาแซงมานะครับ แล้วก็มันก็มีเส้นทางข้างหน้ารถติดทางนี้ไล่หลังมาก็ติดนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจะเข้าบุญปีใหม่นะครับ ปีใหม่ลาวนะครับ ปีใหม่ลาว สองฟากข้างนี้ก็จะมีการขายเสื้อผ้าปีใหม่เห็นไหมครับ เทศกาลปีใหม่ ถ้าถึงวันปีใหม่วันที่ 14 15 16 นี่โอ้ เต็มเลยครับ แถวนี้ก็จะเต็มแล้วก็มีการสาดน้ำกันนะครับ เห็นไหมครับ รถติดมากนะครับ ขาไปครับ รถติดมาก ขาออกก็ติดเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราเนี่ยก็ติดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีสำนักงานองค์การเยอะนะครับ ข้างหน้าเราก็มีสำนักงานปกครองเมืองไซเศรษฐา แล้วก็มีแผนกการเงินนครหลวง ตลาดหลักทรัพย์ มีลาวไอเต็กนะครับ แล้วก็มีโรงเรียน นี่ครับ เยอะครับ เขตนี้เป็นเขตที่มีโรงเรียน ก็มีโรงพยาบาลจีน โรงพยาบาลสัตว์ แล้วก็ศูนย์การค้าอาเซียนนะครับ อาเซียนมอลล์นะครับ อาเซียนมอลล์ อาเซียนพาเลซ เยอะครับแถวนี้ครับ เห็นไหม โอ้โห อันตรายครับ รถ <laughs> คันทางหน้าเนี่ย ไม่มีไฟมีอะไรเลยครับ เบรกก็ไม่รู้เลยว่าเบรก เหมือนกับขับไปตรงๆนะครับ เราก็ขับมา ทีนี้บางทีเราวักไปกลับมานี่ไม่เห็นมีไฟมีอะไรนี่ ไม่รู้ว่าเขาเบรกนะครับ แบบนี้จะทำให้มีสิทธิ์เกิดอุบัติเหตุนะครับ เหมือนอย่างนี้แหละ สมมติแกเบรกแบบ เบรก สมมติค่อยๆ ค่อยๆ ใคร ไอ้นี่มันแบบนี้มันเบรกจึ๊กทีเดียว คันข้างหลังมาบางทีมันไม่รู้นะครับ มันชนตู้มเลยนะครับ แบบนี้ก็ม่นนะครับ เขามาตามๆกัน ม่นไปนะครับ แบบว่าใครก็เร่งนะครับ ยามนี้ใครก็เร่ง แต่ก็ต้องดูใครมาก่อนมาหลังนะครับ นี่พากันม่นไปแบบมั่วนะครับ มาจากทางรองก็อยากจะม่นไปสู่ทางหลักนะครับ นี่โรงเรียนครับ นี่ออกมาแล้วครับ <laughs> เหมือนกับว่าต้องท่องไว้นะครับ ถ้าไม่ม่นก็ไม่ได้ไปนะครับ เหมือนจะมีคนท่องไว้ว่าถ้าเราไม่ม่นเราก็จะไม่ได้ไป ฉะนั้นต้องม่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ร้านดังนะครับ กลุ่มบริษัทดาวเรืองนะครับ จีโร่นะครับ จีโร่คอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้สำนักงานปกครองเมืองนะครับ หรือว่าที่ฝั่งไทยเราเรียกที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ด้านขวามือ บริษัทโตโยต้าลาวธานี เห็นไหมครับ ป้าย แล้วก็มีโรงแรม มีอะไรเยอะครับ เขตนี้ครับ เป็นเศรษฐกิจบึงธาตุหลวงนะครับ เยอะ โรงแรมอะไรก็เยอะมากนะครับ สำนักงานทั้งรัฐทั้งเอกชนนะครับ ทำให้รถติด รถติดมากๆ เบทาโกนะครับ เบทาโกนะครับ เหมือนกับอันนั้นแหละ อะไรนะ ขายเนื้อ ขายอะไรนะ อันนี้ ปตท. นะครับ เป็นบริษัท ปตท. CP เนาะ เออ เหมือนกับ CP นะครับ เบทาโก อันนี้ก็เป็นศูนย์ใหญ่ของโตโยต้าลาวธานีนะครับ อันนี้ก็คือแผนกการเงินนะครับ ที่ว่าการจังหวัดนะครับ ว่าการด้านการเงินของจังหวัดนะครับ แปลว่าเป็นแผนกนะครับ เป็นของการคลัง ไทยก็คือเป็นการคลังนะครับ เป็นแผนกการคลังของจังหวัด อันนี้เป็นศูนย์แลนด์โรเวอร์แห่งประเทศลาวนะครับ ศูนย์แลนด์โรเวอร์ ก็มีโรงแรม มีบริษัท มีโรงแรม ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ด้านขวามือนี่คือตลาดหลักทรัพย์นะครับ ด้านซ้ายก็คือโรงแรม โรงแรมเป็นไอเต็กนะครับ ลาวไอเต็ก แล้วก็บิ๊กซีนะครับ อันนี้บิ๊กซีจริงๆ นะครับ ไม่ใช่มินิบิ๊กซีนะครับ เป็นบิ๊กของบิ๊กซีนะครับ ครับ ลาวไอเต็กนะครับ ศูนย์การค้าลาวไอเต็ก มี MK ด้วย ตรงนี้ก็มานี่ก็คือจะเป็นไฟแดง เขาเรียกว่าไฟแดงโพนทัน หรือว่าไฟแดงไอเต็กก็ว่าได้ แล้วก็ไฟแดงเขตเศรษฐกิจบึงธาตุหลวงนะครับ ตอนนี้ไฟแดงตัวนี้ก็คือจะเป็นสี่แยกเหมือนกัน ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ บึงธาตุหลวงที่มีตึกมีโรงแรมอะไรสูงๆ เยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะครับ สูงสูง แล้วก็ถ้าเราเลี้ยวขวาก็คือจะไปโพนทันนะครับ ไออ่างน้ำโพนทัน ต่อไป ต่อไปก็คือไป โรงเรียนรัตนะ แล้วก็ต่อออกไปก็คือเป็นเขตคูเวียง เป็นคอมเซ็นเตอร์ แล้วก็ต่อไปหาเขาเรียกตลาดเช้าภาคซัน แล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ส่วนเราไปตรงก็คือเป็นเส้นทางเตสีเหมือนเดิมนะครับ มุ่งหน้าไปออกไปด่านมิตรภาพ ขัวมิตรภาพนะครับ เวียงจันทน์หนองคายนะครับ แห่งที่ 1 เป็นด่านสากลนะครับ ไปครับ ช่วงนี้ต้องทำใจนะครับ กับรถติด ช่วงนี้ต้องทำใจมากๆ สำหรับรถติดนะครับ ว่ารถติดเยอะ รถติดเยอะนะครับ แถวนี้ รถฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉินของ โรงพยาบาลไหนไม่รู้ครับ รถฉุกเฉินป้ายกระทรวงนะครับ ป้ายรัฐ นี่เป็น โดมอนอพาร์ตเมนต์นะครับ เป็น อพาร์ตเมนต์โดมอน อันนี้ด้านซ้ายเห็นไหมครับ ตึก หนึ่ง สอง สามชั้นก็คือเป็นบริษัท CP นะครับ เป็นบริษัท CP เป็นบริษัทใหญ่ของ CP เป็นบริษัทลูกที่มาจากประเทศไทยนะครับ CP อันนี้ก็เป็นศูนย์ของฮาโวนะครับ ฮาโวหรือฮูโวนะครับ ฮาโว จะเป็นรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้าก็มีนะครับ เป็นรถพวก รถจิ๊บนะครับ เป็นตระกูลรถจิ๊บเห็นครับ จอดอยู่สองคันเนี่ย ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตระกูลรถจิ๊บแท้งนะครับ โอ้โห แท้งน่าจะเป็นแท้ง 300 กับแท้ง 500 ครับ ดูไม่ค่อยชัด ตัวด้านขวาน่าจะเป็นแท้ง 500 ด้านซ้ายน่าจะเป็นแท้ง 300 นะครับ จำไม่ผิดดูจากรูปทรงแล้ว จากรูปทรง น่าจะเป็น แท้ง 500 กับแท้ง 300 ครับ แล้วก็มีรถกระบะด้วยนะครับ โอ้ จริงครับ ครับ ครับ บริษัท CP ลาวนะครับ ตรงนี้นะครับ เขตนี้ก็ ประมาณนี้ครับ อันต่อมาก็จะเป็นศูนย์ เป็นร้านขายรถมาฮินด้านะครับ ขายรถมาฮินดา มาฮินดาส่วนมากจะค่อนข้างเป็นรถกระบะนะครับ ค่อนข้างเป็นรถกระบะสำหรับมาฮินดา มาดูครับ ตึกสูงครับ ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือยังตึกนี้ น่าจะสำเร็จแล้วนะครับ ตึก สวยงามครับ สวยงามครับ ตึกสูงในนครหลวงครับ นี่ก็เสร็จแล้ว สวยงามมากครับ ไปครับ ไปต่อ โอ้โห ไฟเขียวนิดเดียวครับ โอ้โห ไม่ทันได้ทำอะไร แดงซะแล้ว โอ้ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยาวไปนะครับ ยาวไปแล้ว เดี๋ยวจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ช่วยดูคลิปให้หน่อย พอดีเวลายังไม่ผ่านนะครับ ช่วยกรุณากราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ช่วยดูคลิปให้ถึง 4,000 ชั่วโมงเร็วๆ หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ